สวัสดีครับ ขอต้อนรับเข้าสู่ช่อง FragrancePhilia นะครับ อี พี นี้เนี่ยผมจะมารีวิวน้ำหอมของ Moschino นะครับ น้ำหอมที่จะมารีวิวในวันนี้นะครับ เป็นคอลเลคชันที่ผมว่าทุกคนเนี่ยเคยเห็นกันเป็นอย่างดีเลยด้วยนะครับ แล้วก็หลายคนอาจจะเคยใช้มาแล้วนะครับ หรืออาจจะผ่านๆตามาบ้างนะครับ เป็นคอลเลคชันที่น่ารักเลยนะครับ เพราะว่ารูปทรงขวดเขาเนี่ยเป็นรูปหมี teddy bear นะ ก็เป็นน้ำหอมในคอลเลคชันของ Toy นะครับ มีทั้งหมด สาม ตัวนะครับ วันนี้ที่จะมารีวิวก็คือ Toy ทู ตัวนี้นะครับ เป็นของคุณผู้หญิง ตัวนี้เป็น อี ดี พี นะ ส่วนอีกตัวหนึ่งตัวนี้สีดำเป็นของผู้ชายนะครับ ชื่อรุ่นว่า Toy Boy ตัวนี้ก็เป็น อี ดี พี เหมือนกันนะครับ ส่วนอีกตัวหนึ่งนะครับ ออกมาใหม่เนี่ยเป็นหมีชมพูนะครับ ตัวนี้ ตัวนี้เนี่ยทางแบรนด์เนี่ยเขาวางไว้ให้เป็นน้ำหอมของคุณผู้หญิงนะครับ ชื่อรุ่นว่า Toy ทู Bubble Gum นะ ตัวนี้เป็น อี ดี ที นะครับ ก็กลิ่นก็จะออกแนวแบบกัวมองเนาะ คือเป็น Bubble Gum เป็นหมากฝรั่งอะนะ โอเคครับ ก็เดี๋ยวผมจะขอเริ่มจากตัวแรกแล้วกันนะครับ ที่เปิดตัวใน สาม ตัวนี้นะครับ ก็คือตัวนี้ครับ Moschino Toy ทู นะ ตัวนี้เนี่ยในข้อมูลนะครับ บอกไว้ว่าเปิดตัวเมื่อปี สองพันสิบแปด Perfumer คือคุณ อัลเบโต โมคิล่า กับคุณ ฟาบริส เพลกริน ใน top note นะครับ มี Apple Mandarin Orange แล้วก็ Magnolia Middle Note มี White Currant Peony แล้วก็ Jasmine Base Note มี Musk Amberwood แล้วก็ Sandalwood นะครับ ตัวนี้เนี่ยผมจำได้ว่าตอนแรกๆเนี่ยที่หันมาแบบเริ่มสะสมน้ำหอมนะ คือผมคิดว่าเป็นน้ำหอมสำหรับเด็กด้วยซ้ำนะครับ เพราะว่าแพ็กเกจมันคือแบบเป็นเป็นหมีอะคล้ายๆกับตุ๊กตาหมีใช่ไหม คือเราก็จะคิดว่าเป็นน้ำหอมของเด็กแล้วด้วยกลิ่นของมันนะครับ เป็นกลิ่นที่ดูเด็กๆเหมือนกันนะครับ กลิ่นเนี้ยเปิดมาสดชื่นเลยนะครับ เป็น fruity ที่ใสๆ fruity ที่สะอาดนะครับ ก็คือกลิ่นเนี่ยจะออกแนวสว่างด้วยซ้ำนะ fruity ในที่นี้เนี่ยที่ผมได้กลิ่นชัดเจนเลยคือกลิ่นของแอปเปิลเขียวนะครับ เป็นกลิ่น fruity ที่เปรี้ยวอมหวานและกันดูโป่งๆ ดูแบบลอยๆอ่ะนะ แล้วก็คือกลิ่นเนี่ยผมว่ามันมีความคล้ายกับกลิ่นของพวกผงซักฟอกหรือน้ำยาปรับผ้านุ่มหอมๆอะครับ หอมนะ คือมันเป็นกลิ่นที่ใช้ง่ายอะครับ อย่างที่บอกคือมันสว่าง มันดูแบบสดชื่น ดู fresh เลยนะ เป็นกลิ่นที่กลางวันนะครับ คือดมแล้วเนี่ยนึกถึงวันที่แบบแดดแบบอ่อนๆ สว่างๆ ท้องฟ้าเปิดนะครับ แล้วก็กลิ่นเนี่ยผมจะนึกถึงพวกผ้าที่สะอาดสะอาดด้วยนะ มันมีอารมณ์แบบอย่างที่บอกคือมันเหมือนกลิ่นพวกน้ำยาปรับผ้านุ่ม แล้วก็เหมือนผ้าที่ซักด้วยผงซักฟอกกับปรับผ้านุ่มที่มันหอมๆมีความเป็น fruity อะแล้วก็เวลาเราเอาไปตากแดด เวลาผ้าแห้งกลิ่นมันก็จะดูมีความสะอาดสดชื่นเหมือนผ้าที่เพิ่งซักใหม่อะนะครับ เป็นกลิ่นเด็กๆเลยครับ ตัวนี้เนี่ยผมว่า มัธยมเนี่ยฉีดได้นะครับ มหาลัยก็ฉีดได้นะ แต่ถ้าโตขึ้นมาแบบทำงานเนี่ยผมรู้สึกว่ากลิ่นมันดูเด็กไปอ่ะ มันอาจจะดูแบบ ไม่ค่อยดูน่าเชื่อถือเท่าไหร่นะครับ เวลาทำงานหรือเวลาแบบไปพบผู้ใหญ่อะไรประมาณนี้นะครับ แต่โดยรวมมันหอมนะครับ คือฉีดวันสบายๆได้เลยนะตัวนี้ แล้วก็ความเป็น floral ในที่นี้เนี่ยคือเป็นกลิ่นของ peony ใช่ไหมกลิ่นมันก็อย่างที่บอกครับ กลิ่นอ่า floral ดอกไม้สะอาดๆดอกไม้ที่ดมง่ายนะครับ ความเป็นมัสในที่นี้เนี่ยก็มีมาไม่ได้หนักนะครับ กลิ่นที่ชัดเจนเลยอ่ะคือ fruity ของความเป็นแอปเปิลนะครับ แล้วก็ด้วยความที่มันเป็นรูปหมีอะนะครับ คือ ผมจะนึกถึง เยลลี่ของ Jolly Bear ครับที่มันเป็นรูปหมีอ่ะ เป็น Jolly Bear ออกเนี่ยสีเขียวอ่ะครับที่มันเป็นกลิ่นแอปเปิลอ่ะ มีความเป็น synthetic นะครับ เป็นกลิ่นสังเคราะห์ที่มันหอมๆแล้วกันนะตัวนี้ ที่จริงตัวนี้ผู้ชายก็ใช้ได้นะครับ ก็แนะนำแล้วกันคือใครอยากได้น้ำหอมที่แบบตัวนี้ใช้ง่ายๆนะครับ ใช้แบบในวันสบายๆอาจจะแบบไม่ได้ทางการอ่ะตัวนี้ได้เลย ตัวนี้เนี่ยในความเป็น อี ดี พี เนี่ย ก็อยู่บนผิวผมได้ ห้าหก ชั่วโมงนะครับ ก็ ถือว่าทนไหมสำหรับผม ผมว่าก็ไม่ค่อยทนมากเท่าไหร่นะ แต่ก็หอมดีนะครับ ก็แนะนำแล้วกันนะ ตัวนี้กลิ่นใสๆนะครับ สดชื่นเลย เหมาะกับอากาศร้อนนะครับ ตัวต่อมานะครับ นั่นก็คือตัว สีดำนะครับของผู้ชายนะ ตัวนี้ครับ ตัวนี้คือ Toy Boy เนาะ ตัว Toy Boy เนี่ยนะครับ ในข้อมูลบอกไว้ว่าเปิดตัวเมื่อปี สองพันสิบเก้า Perfumer นะครับ ในที่นี้คือคุณแยน วัสนิเย่ Top Note นะครับ มี Pink Pepper Pear Indonesian Nutmeg ก็คือลูกจันเทศนะครับ จากอินโดนีเซีย แล้วก็ Elemi แล้วก็ Bergamot Middle Note มี Rose Magnolia Clove นะครับ ก็คือกานพลู แล้วก็ Flax นะครับ เป็นดอกไม้ชนิดหนึ่งแล้วกันคือเป็นคุณผู้ชมอาจจะเคยได้ยิน Flax Seed ใช่ไหมก็คือคิดว่าน่าจะมาจากตัว Flax ตัวนี้นะครับ ส่วน Base Note นะครับ มี Haitian Vetiver นะครับ Cashmeran แล้วก็ Silkolene Silkolene เนี่ยมันเป็นกลิ่นสังเคราะห์นะครับของความเป็น Musk กับ Amber นะ ต่อมามี Sandalwood แล้วก็ตัว Amber นะครับ ตัวนี้เนี่ยมันเป็นกลิ่นที่ผมว่า unique นะครับ แล้วก็ผมก็ไม่เคยได้กลิ่นแบบนี้จากน้ำหอมแบรนด์อื่นด้วยอะนะ อืมเปิดมาเนี่ยเป็นกลิ่นที่เผ็ดนะครับ เป็นเผ็ดแบบเผ็ดพริกไทยเลยนะ อืมมันมีกลิ่นสาบๆอะไรบางอย่างก็ไม่รู้ขึ้นมาด้วยอะครับ แต่มันเป็นสาบที่ดีนะ คือไม่ใช่แบบเหม็นสาบอะไรขนาดนั้น คือมันเป็น สาบของเครื่องเทศหรือสาบของอะไรสักอย่างเนี่ยที่มันตีขึ้นมา ความเผ็ดเนี่ยอยู่ได้ไม่ไม่ไม่นานเท่าไหร่นะครับ ก็ค่อยๆลดลงไดดาวลงเป็นเผ็ดอ่อนๆนะ ผมได้กลิ่นของกุหลาบแล้วกัน คือในที่นี้เนี่ยเป็นกุหลาบที่ ค่อนข้างแก่แล้วอะกุหลาบออกแนวกุหลาบแห้งๆอะครับ เป็นกลิ่นกุหลาบที่ไม่ได้มาแค่ดอกมามาทั้งใบแล้วกัน คือมีความเป็นกลิ่นเหมือนใบกุหลาบ ใบกุหลาบกับดอกกุหลาบที่มันแห้งๆอะเวลาเราเอามาบี้มาขยี้อะครับ แล้วเราเอามาดมอะมันจะมีกลิ่นของความเป็น ออกแนวกรีนกรีนบางอย่างนะครับ บวกกับความสาบๆนะ กลิ่นดูมีความ mysterious นะครับ มีความลึกลับบางอย่าง แล้วก็กลิ่นเนี้ยถ้าผู้ชายฉีดจะเป็นผู้ชายที่ออกแนวดูเจ้าชู้ด้วยครับ ดูแบบ เป็นผู้ชายแบบดูมีเลสไนแบบชอบไป flirt กับคนนู้นทีคนนี้ทีอะไรอย่างเงี้ย คือมีความเซ็กซี่อยู่ในตัวครับ แล้วก็ดูออกแนวลึกลับอาจจะเข้าได้ไม่ง่ายนะครับ คือเข้าถึงยากอะประมาณเนี้ย อืมกลิ่นอย่างที่บอกมัน unique อะครับ มันหอมนะหอมแบบ หอมแบบสาบๆ <laughs> ผมก็บอกไม่ถูกอะครับ คือผมก็ฉีดวันไหนที่แบบอยากจะได้แบบมีอารมณ์แบบอยากได้กลิ่นแปลกๆกลิ่นที่แบบไม่เหมือนใคร ผมก็ฉีดตัวนี้นะครับ ตัวนี้เนี่ยฉีดได้ทั้งกลางวันกลางคืนนะครับ มันเป็นน้ำหอมที่โทนกลางๆอะ floral ในที่นี้พวกแมกโนเลียพวก flax อะไรพวกนี้หรือ พวกกานพลูเครื่องเทศอะผมไม่ค่อยได้กลิ่นนะ จะได้กลิ่น หลักๆเลยคือ rose กุหลาบเป็นกุหลาบแห้งๆที่บอกนะครับ แล้วก็ pink pepper เนาะเผ็ดพริกไทย ก็ดูแบบ กลิ่นเนี่ยใช้แบบไปเที่ยวไปปาร์ตี้อย่างเงี้ยได้นะครับ นึกถึงผู้ชายที่แบบ อยู่ในที่มืดๆอะในที่แบบดูลึกลับหน่อยอะไรประมาณนี้นะครับ คือกลิ่นน่ะมันใช้ได้ทั้งกลางวันกลางคืนอะแต่พอดมแล้วอะผมรู้สึกว่า นึกถึงสีดำๆสีทะมึนทะมึนยังไงก็ไม่รู้บอกไม่ถูก อ่าโดยรวมก็ถือว่าหอมแล้วกันนะครับ ใช้ได้นะตัวนี้ นะครับ คือก็มันออกแนว synthetic เหมือนกันนะครับ ผมว่าแบรนด์นี้เขาทำน้ำหอมเนี่ยค่อนข้างไปในทาง synthetic ชัดเจนนะครับ อ่ะต่อมานะครับตัวที่สามนะครับหมีสีชมพูเนาะตัวนี้ออกมาใหม่ล่าสุดนะครับ Toy ทู Bubble Gum ตัวนี้นะครับในข้อมูลนะบอกไว้ว่าเปิดตัวปี สองพันยี่สิบเอ็ด คือปีนี้เลย Perfumer นะครับคือคุณ Olivier Pescheux ใน Top Note นะครับมี Candied Fruit ก็คือเป็นพวกผลไม้เชื่อมนะครับ แล้วก็ Bitter Orange แล้วก็ Lemon Middle Note มี Bubble Gum Bulgarian Rose Blueberry Peach Cinnamon Peach Blossom แล้วก็ Ginger Base Note มี Musk Ambroxan แล้วก็ Cedar นะครับ ตัวนี้นี่คือแบบดมแล้วก็แบบดูแบบดูน่ารักอะดูเด็กเลยอะครับ อืมมันคือหมากฝรั่งจริงๆนะครับ คือตามตามชื่อมันเลยอะครับ ตามคอนเซปต์ของเขาเลยอะหมากฝรั่งชัดมาก เป็นหมากฝรั่งรสผลไม้นะครับ มีความหวานนะ เป็น fruity ที่ออกแนวสังเคราะห์หน่อยนะครับ คือเป็น fruity ที่อยู่ในหมากฝรั่งหรือพวกของกินพวกนี้มันจะมีความสังเคราะห์ คือเหมือนเวลาคุณผู้ชมถ้าใครเคยกินพวกหมากฝรั่งหรือพวกขนมห่อขนมอะไรพวกนี้ที่มีการเจือสีแต่งกลิ่นสังเคราะห์อ่ะ เขาก็จะมีการเขียนไว้ข้างบรรจุภัณฑ์ใช่ไหมมันก็คือกลิ่น synthetic เนี่ยแหละครับ หอมหอมแบบกลิ่น synthetic ความเป็นกัวมองของความเป็นพวกลูกอมก็ได้ bubble gum อ่ะนะ ผมนึกถึงลูกอมที่ผมเคยกินอ่ะ ผมว่าปัจจุบันมันก็ยังมีขายอยู่นะ คือ ลูกอมที่ชื่อว่า Big Bloom อะครับ ที่มันเป็นก้อนกลมๆอ่ะ เป็นรสผลไม้ต่างๆ พวกเนี้ย ที่แบบตอนเด็กๆเราอมแล้วก็แบบบางคนก็แบบชอบเป่าโป่งอ่ะ ให้มันเป็น bubble ขึ้นมาอย่างนั้นนะครับ มันคือหมากฝรั่งโดยที่แบบไม่มีกลิ่นอื่นเจือปนเลยอ่ะ คือถึงแม้ว่ามันจะมีพวก cinnamon มี ginger อะไรพวกนี้ไม่ค่อยได้กลิ่นนะครับ คือน้ำหอมในไลน์เขาเนี่ยทั้งสามตัวนะครับ จะเรียกได้ว่าทั้งแบรนด์เลยก็ว่าได้นะ คือ Moschino เนี่ยครับ อย่างที่บอกคือกลิ่นเขาเนี่ยจะออกแนว synthetic ที่ชัดเจนอะแบรนด์อื่นเนี่ยก็มีโน้ต synthetic อะนะ แต่คือสำหรับผมอะผมรู้สึกว่าดมน้ำหอมหลายตัวของแบรนด์นี้ที่ไรอะกลิ่นมันค่อนข้างเป็นกลิ่นสังเคราะห์อะแต่มันถือว่าเป็นสังเคราะห์ที่ดีนะครับ บางตัวนะ บางตัวก็อาจจะดูแปลกๆอะไรอย่างเงี้ยนะครับ แต่โดยรวมตัวนี้หอมนะครับน่ากินด้วยนะครับ คือเหมือนเราเราอม อมลูกอมหรือหมากฝรั่งนะ ตัวนี้ก็ไม่ได้มีอะไรซับซ้อนนะครับนะอ่ะโอเคครับ ก็หมดไปแล้วนะครับสำหรับน้ำหอมของ Moschino นะครับ ที่เป็นรูปหมีนะ ทั้งสามหมีเนี่ย ก็ถ้าถามผมว่าผมชอบตัวไหนมากที่สุด ผมรู้สึกว่ากลิ่นที่มันดูน่าสนใจอะนะ ผมว่าตัวนี้ ตัวหมีดำเนี่ยครับ คือมันเป็นกลิ่นของ ความเป็นกุหลาบที่แห้งๆ กุหลาบมืดๆนึกถึงกุหลาบสีดำนะครับ บวกกับความกรีนกรีนเหมือนของใบกุหลาบเองอะครับ นะแล้วก็กลิ่นออกแนวเผ็ดๆนะครับ คือกลิ่นเนี่ย ทั้งสามตัวนี้คือผมว่า ใช้ได้ทั้งผู้ชายผู้หญิงอะนะครับ แต่คือตัว ตัว สีชมพูตัวนี้กับตัว Toy ทูนะครับ ตัวนี้เนี่ยมันก็เหมือนพวกเยลลี่เหมือนพวก bubble gum ลูกอมอะไรแบบนี้นะครับ เป็นออกแนวกลัวมองไปนะ แต่ตัวนี้จะดูแตกต่างออกมานะครับ ของผู้ชายตัวนี้ มันดูมีความ mysterious ลึกลับดูเข้าถึงยากนะครับ เนาะส่วนอีกสองตัวเนี่ย ก็แบบ ดูแบบดูน่ารักอะ่ะแบบฉีดไปแบบวันสบายๆหรือบางคนแบบฉีดขำๆฉีดเล่นๆก็ได้นะ ดูน่ารักนะครับ ดูหวานๆใสๆนะครับ ก็สองตัวนี้ได้เลยนะ ตัวนี้เนี่ยนะครับ ที่เป็น อี ดี ที อ่ะนะตัว Bubble Gum เนี่ยกลิ่นรู้สึกว่าจะดูแหลมแล้วก็จะดู project กว่าตัวที่เป็น อี ดี พี อีกสองตัวด้วยซ้ำนะ แต่โดยรวมคือกลิ่นเนี่ยความทนพอๆกันนะครับสำหรับท่านผู้ชมท่านไหนนะครับที่สนใจนะครับ ก็สามารถตามไปลองกลิ่นก็ได้ที่เคาน์เตอร์นะครับ ผมว่ามีทุกกลิ่นนะทั้งสามกลิ่นนี้ยังมีอยู่นะครับ แล้วก็สำหรับวันนี้นะครับ ผมก็คงขอจบการรีวิวน้ำหอมไว้เพียงเท่านี้ ส่วนคุณผู้ชมท่านไหนที่ชอบคลิปนี้ก็อย่าลืม กดไลค์ กดแชร์ และกด Subscribe ให้ช่องของผมด้วยนะครับสำหรับคลิปหน้าจะเป็นการรีวิวน้ำหอมกลิ่นไหนก็ขอให้ติดตามกันต่อไปเรื่อยๆสำหรับวันนี้ขอลาไปก่อน สวัสดีครับ
Toy two, the new fragrance from Moschino.
Toy Boy, the new fragrance for man by Moschino.
You're so tasty. Come and save me. Drive me crazy. Crazy, crazy, crazy. Ain't nothing I can do except to say I love you.
Toy two Bubblegum, the new fragrance from Moschino.